สวัสดีค่ะ สาวน้อยจอมพลังโดบงซุน อี พี ห้าและหก พร้อมแล้วค่ะ จากความเดิมตอนที่แล้วบงซุนเดินชนกับคนร้ายแถวรถไฟใต้ดินละแวกบ้าน ระหว่างที่เธอกำลังเดินทางมาทำงาน และเธอจำเสียงคนร้ายได้ เมื่อคนร้ายพูดคำว่าขอโทษ หลังเดินชนเธอ แต่ไม่ทันได้เห็นหน้าคนร้าย เราต้องมาตามติดกันต่อค่ะ ว่าเบาะแสเพียงเท่านี้ตำรวจจะจับคนร้ายได้หรือไม่ขณะที่ประธานอันพาบงซุนไปหาซุปร้อนๆแก้เมาค้าง เขาก็สังเกตเห็นกำไลแจ้งเหตุฉุกเฉินที่หมวดกุกดูให้บงซุนสวมไว้ติดตัวไว้ที่ข้อมือ บงซุนก็รีบคุยว่ามันคืออะไร แต่ก็นึกคำว่า wearable ไม่ออก
웨어러버?
คิดอยู่นาน แถมยังพูดออกเสียงผิด ทำให้ประธานอันรู้ว่าบงซุนอ่อนภาษาอังกฤษค่ะเขาจึงให้บงซุนสนใจภาษาอังกฤษและออกคำสั่งห้ามดื่มเหล้านะ พร้อมทั้งให้บงซุนรับหน้าที่บอดี้การ์ดอย่างเดียว เพราะเลขากงออกจากโรงพยาบาลมาทำงานได้แล้ว เช้าวันนั้นในโลกโซเชียลก็มีไวรัลสาวขี้เมาเต้นควงเสาที่ทำให้ทั้งแม่บงซุนและทุกๆคนตะลึงกับเหตุการณ์ที่บงซุนเมาแล้วรั่วเต้นในคลับเมื่อคืน บงซุนอายจนไม่กล้าสู้หน้าประธานอันเลยทีเดียว แต่เพียงไม่นานคลิปนั้นก็หายไปจากโลกโซเชียลด้วยอำนาจของประธานอันเจ้าพ่อเกมออนไลน์นั่นเองหมวดกุกดูอยากจะปกป้องพยาน ซึ่งก็คือบงซุนค่ะ เพราะบงซุนได้ยินเสียงคนร้ายแล้ว แต่หน้าที่การปกป้องนี้กลับตกเป็นของประธานอัน ตามมติของหัวหน้าหมวดกุกดู คนร้ายลักพาตัวออกปฏิบัติการอีกครั้ง คราวนี้เหยื่อไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นขยองซิม เพื่อนรักที่อยู่กับบงซุนนั่นเองเมื่อวันหนึ่งขยองซิมอยากกินสตูในตอนค่ำ แต่เครื่องปรุงบางอย่างขาดหายไป เธอจึงต้องออกไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อแถวบ้าน แต่ในระหว่างที่เดินกลับบ้าน คนร้ายที่ดักรอได้ใช้ท่อนเหล็กหวดขยองซิมจนเธอล้มฟุบลงไป ขณะที่คนร้ายเองกำลังเงื้อท่อนเหล็กจะหวดลงไปซ้ำอีกครั้ง ในตอนนั้นเองบงซุนที่ออกมาตามหาขยองซิมอยู่ ก็ได้เห็นเหตุการณ์ จึงใช้มือที่แข็งแรงของเธอจับท่อนเหล็กไว้ ก่อนจะงอเหล็กแป๊บของคนร้ายจนโก่งงอ จากนั้นเองเธอก็ใช้เท้าขวาเตะเข้าอย่างแรงเข้าไปที่ชายโครงของคนร้าย จนกระเด็นไปอีกมุมเลยล่ะค่ะด้วยความเป็นห่วงเพื่อน บงซุนรีบนำขยองซิมส่งโรงพยาบาล โดยที่ไม่ได้ตามจับคนร้ายที่หลบหนีไปยังเซฟเฮาส์ พร้อมบาดแผลที่สาหัสที่ชายโครง ด้านอาการของขยองซิมแค่ซี่โครงร้าวเล็กน้อยเองค่ะ แต่ก็ทำให้บงซุนรู้สึกเสียใจ ที่เพื่อนต้องมาเจ็บตัว เบาะแสเดียวที่ได้จากคยองซิมก็คือ คนร้ายสวมหน้ากาก ด้วยความเป็นห่วงบงซุน หมวดกุกดูได้มาขอร้องประธานอัน ให้บงซุนไปพักที่บ้านประธานอัน เพื่อความปลอดภัยค่ะ และเพราะคนร้ายเห็นหน้าบงซุนถึงสามครั้งแล้ว จากท่าทีของกุกดูที่เป็นห่วงเป็นใยบงซุน ทำให้ประธานอันคิดว่ากุกดูน่าจะมีใจให้กับบงซุนอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียววันนี้บงซุนพิถีพิถันแต่งตัวเป็นพิเศษ เรียกว่าสวยกว่าทุกวันเลยล่ะค่ะ เพราะกุกดูบอกว่าจะมารับเธอไปทำงาน ซึ่งเป็นหนึ่งในหน้าที่ของตำรวจในการปกป้องพยานอยู่แล้ว แต่เมื่อเจอกุกดู บงซุนกลับถูกเขาตำหนิเรื่องใส่กระโปรงสั้น พร้อมทั้งบอกอย่างเป็นห่วงว่าให้กดปุ่มที่กำไลข้อมือเมื่อต้องการความช่วยเหลือได้เลย เรียกยิ้มจากบงซุนได้เต็มแก้มแดงๆ แถมสดชื่นไปทั้งวันเลยทีเดียว แต่ก็ทำให้ประธานอันที่อยู่ใกล้ๆนั้นหมั่นไส้และรู้สึกเหงาในใจขึ้นมาทันที แม่บงซุนเป็นปลื้มที่ลูกสาวได้มาอยู่บ้านประธานอัน แต่บงซุนกลับนอนไม่หลับ แถมกุกดูยังเป็นห่วง จนตามมาที่บ้านประธานอัน เพื่อที่จะขอนอนค้างด้วย ประธานอันถึงกับเหวอทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียวนะงานเนี้ย แต่ถึงจะเหวอยังไง เพื่อแสดงน้ำใจของความเป็นเจ้าบ้านที่ดีนั้น ประธานอันเลยต้องยอมให้กุกดูอยู่ค้างที่บ้านด้วยในคืนนั้น พอประธานอันบอกให้กุกดูไปนอนที่ห้องกับเขา บงซุนที่เข้าใจว่าประธานอันเป็นเกย์ก็เกิดอาการหึงจนตาลายขึ้นมาเลย เลยรีบกันเอาไว้ด้วยการบอกกุกดูว่าประธานอันน่ะเป็นเกย์นะ แถมยังพูดหน้าตาเฉยใส่ประธานอันว่าไม่เห็นจะต้องปิดเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะทุกคนก็รู้หมดแล้วนี่นา ทำไมกุกดูจะรู้ไม่ได้ และสรุปว่าคืนนี้ทั้งสามคนก็ไม่ได้นอน เพราะความระแวงกันเอง จึงพากันไปดื่มที่ร้านพูบาจนเช้า แต่ใกล้รุ่งสาง หนุ่มทั้งสองเมาหลับซะอย่างนั้น บงซุนจึงอุ้มทั้งสองออกจากร้านกลับมาที่บ้าน ในระหว่างนั้นเอง บงซุนก็สั่งสอนหัวขโมยสองคนจนปลิว
안 건들고 가서 섭섭해? 어?
และเหตุการณ์ทั้งหมดก็อยู่ในสายตาแพ็กซูทัก มาเฟียหัวหน้านักเลงที่เคยทำงานให้พ่อของประธานอันมาก่อน บนโต๊ะอาหารมื้อเช้าวันรุ่งขึ้นที่มีอาหารเช้าเต็มโต๊ะไปหมด ประธานอันกับกุกดูยังไม่เลิกต่อปากต่อคำกัน ถึงเหตุการณ์เมื่อคืน กุกดูยังถามประธานอันอีกว่าเป็นเกย์จริงหรือเปล่าเนี่ย ก่อนจะบอกว่าปล่อยให้ประธานอันกับบงซุนอยู่กันตามลำพังไม่ได้ประธานอันก็ย้อนกลับทันทีว่าเขาก็ปล่อยให้กุกดูกับบงซุนอยู่สองต่อสองไม่ได้เหมือนกัน ด้านบงซุนเมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่สองหนุ่มแอบเกย์กันทั้งคู่ ก็เลยสวนคำขึ้นมาทันทีว่า เธอเองก็ปล่อยให้ประธานอันกับกุกดูอยู่ด้วยกันสองต่อสองไม่ได้เช่นกัน ทันใดนั้นเองเสียงโทรศัพท์จากคนร้ายที่โทรมาข่มขู่ประธานอันก็ดังขึ้น พร้อมคำขู่ว่าจะใช้กระสุนปืนจริง ยิงประธานอัน หากยังยืนยันว่าเป็นผู้สืบทอดกิจการของโอซองกรุ๊ป แล้วงานก็เข้าประธานอันเข้าให้แล้ว เมื่อหุ้นของบริษัทโอชอง ร่วงแบบดิ่งลงเหวเลย เพราะข่าวลือที่ว่าผู้บริหารเป็นชายรักร่วมเพศ แต่ประธานอันก็แก้เกมได้ทัน โดยให้เพื่อนที่อยู่ในแวดวงไอทีช่วยลบข้อมูล แบบที่เคยลบคลิปของบงซุน ทำให้บงซุนรู้ว่าคนที่ลบคลิปให้เธอก็คือใครที่ไหนไม่ได้ นอกจากประธานอันนั่นเอง ในระหว่างที่ประธานอันและบงซุนตามล่าคนร้ายด้วยกัน บงซุนก็ยังใช้พลังช่วยเหลือผู้ที่ถูกรังแกอยู่เสมอ จนบางครั้งก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ประธานอันจึงบอกว่าจะช่วยให้บงซุนพัฒนาและฝึกฝนควบคุมการใช้พลังที่จะช่วยเหลือผู้คนอย่างเหมาะสมให้ได้เหมือนในเกม
자, 갑니다.
ประธานอันพาบงซุนมาประชุมที่คฤหาสน์ของตระกูล พร้อมทั้งบอกให้บงซุนเล่นละครช่วยเขาด้วย เพราะพ่อจะให้เขาแต่งงานกับสาวอีกตระกูล ในลักษณะเงินต่อเงิน อำนาจต่ออำนาจ เพื่อลบคำครหาที่ว่าผู้บริหารเป็นชายรักร่วมเพศ แต่ประธานอันก็จับมือบงซุนแล้วบอกพ่อว่าผมมีแฟนแล้วครับ อยู่ด้วยกันแล้วด้วยทำให้แผนการแต่งงานเป็นอันล้มเลิกไป ที่เซฟเฮาส์คนร้ายลักพาตัวได้ถอดหน้ากากเผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมา และเขายังมีแผนที่จะลักพาตัวหญิงสาวอีกคนหนึ่ง แต่จะเป็นใครนั้นต้องมาติดตามค่ะ และกลางดึกคืนนั้น ขณะกำลังนอนหลับอย่างมีความสุข ประธานอันก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อมีมีดมาจ่อที่คอ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เราต้องมาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ